อันนี้เป็นประตูนะครับประตูสุดเขตแานสยามประตูแม่น้าโขงนะตรงนี้มุมด้านหน้านะครับจะมองเห็นด้านนอกด้วยฝั่งตรงข้ามนะเป็นประเทศลาวนะครับของลาวเนี่ยตรงด้านนู้นก็เป็นวัดเห็นป่ะครับนูนน่ะมีเจดีย์องค์สีทององค์นึงแล้วก็มีระเบียงให้เดินไปเดินไปดูตรงแม่น้าโขงนะแต่ผมว่าไม่มีใครกล้าดูอะ่ะ <c oughs> <c oughs> จะไม่เหี่วอะ่ะมันเหมือนเป็นเหวไงไม่รู้ตรงนี้มันจะมีบันไดให้เดินลงมาครับตรงนี้เป็นบันไดให้เดินลงมาแล้วเราก็ จะมาถ่ายรูปคนก็มาถ่ายรูปก,กันตรงนี้แหละนะแล้วก็นี่เลยแม่น้ำโขงเลยครับตรงด้านหน้านี่คือจุดสะดือแม่น้ำโขงนะตรงนี้จุดสะดือแม่นำ้ำโขงความลึกเท่าไหร่ไม่รู้2 0 0เมตรหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูตรงป้ายตรงด้านนู้นนะครับนี่คือวัดอาหงศิลาวาดเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในวัดกันครับตรงด้านนี้ นะครับเป็นคําบรรยายสะดือแม่น้ำโขงนะครับแม่น้าโขงนี่ความยาวอันดับ8ของโลกนะครับที่นี่เป็นจุดสะดือแม่น้ำโขงนะครับมีความเชื่อเกี่ยวกับพญายนาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับแล้วก็มี15คําเดือนเศษเอ็ดของประเทศไทยที่ดังๆก็บังไฟพญา,านาคนั่นเองนะครับก็นี่เลยเขาก็ใช้หินหย่อนดูก็วัดได้98วาโอ้โหแดดโคตรหลอน98วานะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงหน้าแรงนะก็จะวัดได้45-50วาวาคนนะตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เขาใช้สำหรับทำการบวงสวงองค์พญานาคนะวังนาคินพญานาคราชเป็นเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุดก็เลยเป็นความเชื่อว่าจะเป็นวังของกลุ่มเหล่าพญานาทั้งหลายนะครับตรงนี้คือจุดของพระยาศรีสุดโทนาคราช วันนะสีเขียวนะครับก็ถ้าเป็นสีเขียวก็จะไปอยู่ในกลุ่มของอพญานาคตระกูลเอรัปตะนะครับตรงด้านนี้สะดือแม่นำ้ำคงสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์อ่างยี่ครับ คลิปนี้ผมพาท่านมาที่จังหวัดบึงกาฬวัดอาหงศิลาวับตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงเมืองไทยเมืองธรรมะ EP ที่สครับสำหรับท่านที่ติดตามมานะครับช่วงนี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาหรือศาสนาสถานต่างๆกิจกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับวันนี้ก็มีธุระมาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับตัวจังหวัดนะก็เลยมาแวะที่วัดอาหงศิลาวาดนะครับไทย พื้นที่วัดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับได้ทราบว่าที่นี่มีอะไรบ้างเผื่อท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวมาชมมาทําบุญนะครับมาที่วัดนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นจุดสะดือแม่น้าโขงนะจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้าโขงทั้งเส้นเนี่ยนะครับซึ่งมีความยาวเป็นอันดับ8ของโลกเนี่ยวัดนี้นะครับผมเคยมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อตอนที่พ่อผมเสียใหม่ผมก็มาทําบุญให้พ่อนะครับหวนล้นเลยเดี๋ยวเอาให้ดูครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ใช้บวงสวงพญานาคแม่น้ำโขงนะครับตรงด้านหล, Eat, หลังเดี๋ยวผมพามาดูครับที่วัดนี้มีที่ให้ให้ดูหลายที่นะครับให้เที่ยวชมหลายที่นะตรงนี้เป็นจุด uh, วิหารพระพุทธชินราชนะครับตรงด้านนี้นะครับเป็นพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ตรงนี้เป็นจุดไหว้จุดแรกนะครับที่จะเห็นพระจุดแรกนะครับก็จะเป็นองค์พระพุทธชินราชองค์ใหญ่พื้นเอียงลงผมสงสัยว่า ผมสงสัยว่าดินจะดินจะลดหล่ลงหน่อยนะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวพามาดูตรงมุมนี้นะครับเป็นศาลาศาลาหลวงปู่แล้วก็ตรงด้านนี้เป็นเป็นหอพระนะครับยิ่งดูใกล้ๆยิ่งแบบน่าตกใจเพราะว่าวัดตรงนู้นนะ่ะเหมือนทางลงเลยเห็นตรงรั้วขาวๆไหมครับตรงรั้วขาวๆอะ่ะใครจะกล้าไปยืนตรงนั้นนะ่ะมันเป็นหน้าผาลงไปเลยนั่นนะ่ะคนน่ากลัววัดอาหงศิลาวาัดนะครับชื่อของเขาคือศิลาวาดัดเป็นวัดที่เป็นลานหินลานหินอาหง เป็นวิหารนะเป็นศาลาเป็นวิหารถอดรองเทา้าก็ตรงนี้เลยนะครับนาโมาาาตัสสะปะคะวะตุระตุสะมาสัปพุทธะตุระตุสะมาสะปะคะวะตุระตุสะมาสัปพุทธะตุระตุสะมาสะปะคะวะตุระตัุสะมาสะ ครับตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อสุโขทัยนะครับตรงด้านนี้เห็นหินไหมนี่หิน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 วัดอาหงเนี่ยชื่อเขาคือวัดอาหงศิลาวาดนะครับหินอ่ะหินใหญ่ๆวัดลานหินวัดหินอาหงวรนนี้วิหารหลวงพ่อสุโขทัยคนเยอะผมคงจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับข้างบนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับหลวงพ่อสุโขทัยนะครับก็คงจะไม่ได้ขึ้นไปคนเยอะเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยคนเยอะตรงนี้เป็นอุทยานหินนะครับอุทยานหินของทางวัดนะเพราะว่าวัดวัดอหงเนี่ยเขาเป็นวัดวัดหินนะวัดหินงามประมาณนีวัดหินงามนี่อุทยานหินงามนี่อุทยานหินงามอหงตรงนี้ถ่ายรูปได้สบายเลยมีมุมให้ถ่ายเยอะแยะเลยนะถ่ายกับหินเนี่ยจุดที่ผมว่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นพระอธิธาตอยู่ด้านในนะครับ ตรงวิหารตรงด้านนู้นส่วนตรงนี้จะเป็นพระาธาตุเจดีสีอหงนะแล้วก็พระฤาษีที่นี่คนมาเยอะนะนี่ยังดีนะผมมาตอนเย็นแล้วก็ตอนนี้ก็จะประมาณจะหกโมงเย็นแล้วฟ้ายังไม่มืดน,นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่18มิถุนายน2563เวลา6โมงเย็นมีธุระเข้ามาผมก็เลย ชวนนิ้เข้ามาด้วยเลยนะครับมาที่วัดอโาหงถ่ายเก็บซะเลยไหนๆก็มาแล้วนะแต่ว่าตรงนี้ครับในบึงการนี้สองที่แล้วที่ผมเจอวัดที่มีพระฤาษีนารอดนะด้านนี้มีหลงวงพ่อโตด้วย <laughs> มีหลงวงพ่อโตด้วยวันนี้ผมถือว่าคนน้อยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเคยมาเนี่ยคนเยอะมากนะ ก็มีกิมมิคเล็กๆของวัดนะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าถ้าไม่เห็นผมจะอ่านให้ฟังนะอย่าโยนก้อนหินเล่นฝ่าฝืนมีโทษปรับ1,000พบาทนะครับ <c oughs> ยกได้ไหม <c oughs> ห้ามโยนเล่นนะครับห้ามโยนเล่น1,000พน,น,นะครับวัดอาหงเนี่ยเป็นวัดที่ที่เย็นสบายนะครับส่วนตอนกลางวันนะ่ะช่วงที่มีแดดจัดจนะัดน่ะ มันกไ็ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นร้อนมากนะเพราะว่าในพื้นที่วัดเนี่ยอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงนะฮะลมจะพัดเข้ามาตลอดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุเจดีศรีอาหงนะครับที่จะเดินขึ้นไปกราบสักการบูชาองค์พระธาตุเจดีศรีอาหงนะครับตรงองค์พระธาตุนี้นะครับเมื่อท่านขับรถผ่านนะเส้นนี้เป็นเส้นสายถนนเส้นส,อ,นสองหนึ่งสองบึงการหนองคายนะครับบึงการหนองคายนะก็ ถ้าท่านมาปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นองค์พระธาตุอยู่ด้านข้างเนี่ยใหญ่มากนะครับก็จะมองเห็นแต่ไกลเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นเนินสูงมากนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระธาตุกันครับถอดรองเท้าตรงด้านล่างเลยแล้วก็เดินขึ้นพระธาตุเป็นพระธาตุองค์ไม่ใหญ่นะครับเหมือนเป็นองค์พระธาตุโมเดิลเลยเป็นเหลีหล่ยมๆแล้วก็มีมีพญานาควางอยู่เรียงรายร,รอบๆอ,องค์พระธาตุนะครับมีตู้เซฟด้วย ตรงด้านที่เราขึ้นมาเป็นด้านหลังองค์พระธาตน,นะครับก็ยังไม่ได้มีที่ให้ร้องกราบสกักการบูชา<ม>ก็จะมีด้านนู้นไม่เห็นตรงด้านนี้เราก็จะมาไหว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีทูเซฟให้ท่านเ<ม>อเรียกว่าอะไรอ่ะบริจาคร่วมกันกับทางวัดนะครับค่าน้ำค่าไฟวัดนะส่วนด้านหน้า<ม>เห็นไหมฮะมก็จะเป็นพญานาคนะเดี๋ยวผมไหว้พระก่อนละกันครับ วิวสวยวิวสวยวิวสวยอ่ะผมก็จะขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเที่ยววัดอาหงศิลาวาดนะครับที่อําเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาเที่ยวมาทําบุญที่นี่ได้เลยนะครับเป็นวัดที่อยู่ริมถนนนะ ตอนนี้เสียงรถก็จะเยอะพลุกพล่านหน่อยนะครับเป็นช่วงเย็นที่รถเขากลับบงกลับบ้านกันนะครับสำหรับการพาเที่ยวชมวัดอาหงศิลาวาสของผมวันนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามดูมันจนถึงตรงตอนนี้นะฮะก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนั่นเองนะครับเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการลงคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปของพวกเรานะครับผมกับนิกนี่ก็ตั้งใจที่จะทําให้ทุกท่านได้ดูนะครับและอย่าลืมเมื่อทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับคำว่าติดตามนี่นะฮะกดติดตามนะครับเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับเวลาผมเอาคลิปวิดีโอลงท่านก็จะได้เห็นเป็นคนแรกไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับผม แม่น้ำโขงก็ไหลเอื่อยนะตรงบริเวณด้านหน้าที่เราเห็นนะฮะก็ใครจะไปรู้ว่าด้านล่างลึกมากๆเลยนะครับ80วา45-50วาในหน้าแรงท่านจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าน้ำมันเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลยตรงบริเวณด้านหน้านี้ที่เป็นสะดือแม่น้ำโขง ที่เป็นเรื่องเล่าว่าเป็นสะดือแม่น้ําโขงตรงนี้เป็นเส้นเป็นตัวเอสนะครับสเส้นแม่น้ําโของอะ่ะจะเป็นตัวเอสนะครับก็น้ําหมุนวนมีปลาผุดอุ้ยน่ากลัวครับตรงเนี้ยตรงด้านหน้านู้นก็เป็นวัดเหมือนกันนะวิวนี่สวยมากนะครับวิวหลักล้านเลยฮะตรงนี้